รถด่วนพิเศษทักษิณ 37 และ 45 นะครับ กำลังเข้าสถานีบ้านโป่งโดย ล่าช้ามา 15 นาทีนะครับ สาเหตุที่ล่าช้าเนื่องจากชนวัว หลังจากออกสถานีหนองปลาดุกมาเล็กน้อยนะครับก่อนถึงบ้านโป่ง ก็ จอดตรวจสอบเหตุนะครับ จอดตรวจสอบเหตุนะครับอยู่ประมาณ 10 นาทีนะครับ เข้าสถานีบ้านโป่งมากำลังจะเข้าสถานีบ้านโป่งนะครับช้าอยู่ประมาณ 15 นาทีจากเหตุ ชนวัวนะครับ ก็เลยมามืดหน่อยนะครับ ปกติจะถึงบ้านโป่งตอนนี้ยังมีแสงสว่างอยู่ ผู้โดยสารรถจากรถพ่วงแล้วไม่เป็นไรนะครับก็เดินทางต่อได้
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่ 2 ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 37 และขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 45 ต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สุดปลายทางสถานีสุไหงโกลกและสถานีปาดังเบซา บ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ